Daiwa นะครับงานสะสม นะครับตัว หาสภาพสวยๆยากนะรุ่นนี้นะเป็น Million นะ Million Max นะครับ No 6นะครับเป็น Million Max รุ่นเก่าๆแล้วนะรุ่นน่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะของMillion นะครับตระกูล Million Max นะครับตัวนี้นะ แล้วก็ รอกเก่า นะครับรอกเก่ามากนะครับรุ่นเก่ามากนะครับนะหาตัวค่อนข้าง นะสภาพที่สวยๆนะหายากนิดนึง นะครับพวกรุ่นนี้นะครับ ก็ ซื้อมาก็ไม่ออกก็เก็บสะสมนะครับพวกนี้ นะครับ สภาพตัวรอกนะครับสภาพยังค่อนข้างยังสวยอยู่นะครับ พวกเพจต่างๆนะครับหัวสกรูนะครับต่างๆเพจกุสกรู นะครับ แผ่นหลังนะครับ ท้าย นะครับ ถือว่าสวยนะครับตัวนี้นะถือว่าสวย นะครับ ก็มีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะตัวนี้นะนิดหน่อยๆนะครับ Million Max นะครับ สภาพตัวขารอกก็ประมาณ BG 90 นะพวก รุ่นนี้นะครับประมาณ BG 90 นะครับ Japan นะครับ งานญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับ นะครับ เพจสวยๆนะครับ โรเตอร์เพจนะครับ หัวสกรูนะครับ ตัวลูก spool นะครับลูก spool รุ่นนี้นะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะจะเป็นตัว spool ที่เป็นรูปปลานะครับรูปปลานะครับเดี๋ยวหามุม spool ให้ดูนะครับ นะจุดเด่นรุ่นนี้นะ เป็นนี่พวกรูปปลาเล็กๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ปลาเล็กปลาใหญ่ไปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ลูก spool นะครับ ลูก spool สวยนะครับเป็นลายพวกรูปปลานะครับ รุ่นนี้นะ Million นะครับ ลูก spool ไม่มีเอ็นปิดนะ spool สีทองสวยนะครับไม่มีคราบขี้เกลือกัดนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับ นี่ spool สวยๆนะครับ ลูก spool สวย นะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ เป็นแกนใหญ่ นะครับรุ่นนี้นะเป็นแกนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลูก spool นะครับ คลิกเสียงนะดังลั่นๆนะพวก Million Max นะ สไตล์คลิกเสียงคล้ายๆพวก BG 90 นะครับพวกตระกูลนี้นะตระกูลใหญ่ๆนะครับ เรื่องน้ำหนักเบรกนี่หนักอยู่แล้วนะครับพวกรุ่นรอกรุ่นใหญ่นะครับ roller นะจะเป็นพวกกาดจะเป็น2ชั้นนะครับ ตัว roller ยังหมุนทำงานได้ปกติดีนะครับนะ แข็งแรงนะครับตัวกว้านนะครับ มาดูตัวแขนนะครับ แขนสวยๆนะครับอย่างสวยๆอยู่นะครับนะน้องนะครับ แขนสวยๆเงาๆนะครับรุ่นนี้เขาจะปลดแขนแบบเป็นเกลียวนะครับเป็นขาเกลียวนะครับ พับเก็บนะครับก็จะหย่อนลงอย่างนี้นะครับตึงแขนนะครับก็ขันตึงนะครับไปข้างหน้านะครับ ก็ตึงแขนนะครับล็อกนะครับนะสับซ้ายขวานะคลายสกรูตรงนี้ไปนะครับสับซ้ายขวานะครับ หมุนลื่นๆเลยนะหมุนลื่นๆนะตัวใหญ่เลยนะครับ สภาพสวยด้วยนะครับ ล็อกหลังตรงนี้นะครับ ถอยหลังปกตินะครับนะครับรอกใหญ่รอกเก่านะครับนะสายสะสม นะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นรุ่นเก่าหาสภาพนะรุ่นนี้สภาพแบบนี้นะครับหายากมากแล้วนะครับที่สภาพสวยๆแบบนี้ นะครับ Million Max นะครับก็ตามสภาพตามราคานะครับก็ได้มาแพงก็ปล่อยแพงนิดนึงนะครับนะแต่ว่าคุ้มกับราคาที่นานาได้ไปแน่นอนนะครับก็เปิด สูงนิดนึงนะตัวนี้ นะครับนะก็สภาพสวยเลยนะครับเป็นรอกรุ่นเก่าด้วยนะครับนะ ครับ